รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness.
สวัสดีครับผู้ชมนี่คือพารู้พารวยครับประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 พบกับผมอีกบรรพต ธราเพิ่มสุขและทีมงานเช่นเคยครับผู้ชมแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook พารู้พารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครึ่งชั่วโมงนับจากนี้ไปก็จะเป็นครึ่งชั่วโมงที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังหลากหลายแง่มุมครับโดยเฉพาะการปรับตัวของบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องสำอางนั้นผมว่าน่าสนใจมากครับไม่ว่าจะเป็นในมุมของขนาดของตลาดที่สูงถึง 3 แสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอาจจะสะดุดไปบ้างจากวิกฤตโควิด -19 แต่ว่าบริษัทนี้ผมว่าน่าสนใจครับนั่นคือบริษัท iColor Cosmetics ประเทศไทยจำกัดที่ตอนนี้เขามีโอกาสและก็มีศักยภาพในการเติบโตในระดับโลกครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับบริษัท iColor Cosmetics ประเทศไทยจำกัดกันก่อนนะครับบริษัทต่อยอดธุรกิจจากเดิมซึ่งเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางให้กับแบรนด์ดังในประเทศไทยภายใต้บริษัท Comex Intertrade จำกัดครับจนกระทั่งมีความเชี่ยวชาญและก้าวเข้าสู่ธุรกิจผลิตเครื่องสำอางทั้งที่เป็นแบรนด์ของตัวเองและก็รับผลิตให้กับแบรนด์อื่นในฐานะที่เป็น OEM ครับปัจจุบันลงทุนพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยมีการนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศพร้อมกับการวางระบบโรงงานที่มีมาตรฐานระดับสากลเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของธุรกิจเครื่องสำอางในประเทศไทยเลยครับติดตามวิธีคิดได้ในช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่มองว่า วันนี้เรายังเป็นลูกจ้างอยู่ แต่ต่อไปเนี่ยอนาคตเราสามารถที่จะมีธุรกิจของเราเองได้ไหมนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งค่ะในเรื่องของว่าในโควิดเนี่ยค่ะ ทุกธุรกิจก็ประสบปัญหากันนะคะ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ว่าในวิกฤตเนี่ยเราหาโอกาสได้ยังไง เราปรับกลยุทธ์หรือเราปรับธุรกิจของเราเนี่ยได้เร็วสอดคล้องกับความต้องการแค่ไหนนะคะ แขกรับเชิญคือคุณสลิสาพิบูลสวัสดิ์นะคะ เป็น CEO บริษัท iColor Cosmetics Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเรียกว่าจุ๋มแล้วกันนะ
ค่ะพี่
ค่ะ เมื่อกี้พี่เกริ่นไว้ว่าคนเราบางทีเราเป็นลูกจ้าง แต่วันหนึ่งเราอาจจะมีธุรกิจได้ จุ๋มเป็นตัวอย่างหนึ่ง อาจจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเริ่มต้นยังไปยังไงมายังไง
ค่ะจริงๆแล้วตอนก่อนก็เป็นลูกจ้างอะนะคะจนกระทั่งมีลูกก็เลยคิดว่าคงต้องมีเวลาแล้วก็คงต้องตั้งตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เลยเปลี่ยนเริ่มทำธุรกิจ
ค่ะ
ค่ะเริ่มแรกๆก็ลำบากหน่อยค่ะ
ค่ะ
แต่ต่อมาเมื่อเราจับธุรกิจจับทางได้ว่าเราควรจะไปทางไหน
ค่ะ
การทำงานเราก็พยายามมากขึ้น
ค่ะ
ก็มีประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นลูกจ้างแล้วก็มาทำธุรกิจเนี่ยก็คือว่าเดิมเราเป็นเหมือนกับพนักงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของโรงงานที่เขาทำเกี่ยวกับ
ค่ะ
cosmetic
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราทำงานนะคะคือมีความตั้งใจมากตอนนั้นเพิ่งจบมาค่ะแล้วก็กับเรียนต่อปริญญาตรี
ถูกไหมคะ ค่ะ
ค่ะ ช่วงนั้นก็เรียนภาคค่ำแต่พอถึงเวลาทำงานทำงานตั้งแต่7
อืม
โมงถึง5 โมงเย็นค่ะวันไหนไม่ทำงานก็จะอยู่โอทีให้พนักงานค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่โอทีแทนทำให้เราได้เรียนรู้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเพราะว่าโอทีมีเราเด็กๆเพิ่งจบคนเดียวที่ดูแลค่ะ
อืม
ทำพอเราเริ่ม รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามากขึ้นทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องการทำงานไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
ถ้าเราพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเรียนรู้
ค่ะ ทีนี้ในช่วงของโควิดเนี่ยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอันหนึ่งที่เยอะๆหน่อยก็จะเป็นธุรกิจของพวก เครื่องสำอางตรงนั้นเนี่ยค่ะ เอาว่าเรามองเห็นอะไรบ้างในช่วงโควิดตลาดเป็นยังไงและเราปรับตัวยังไง
คือในช่วงโควิดอะนะคะคือ เมื่อตอนโควิดเกิดตอนมกราค่ะ
ค่ะ
พอกุมภา คนต้องการใช้ของเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำ
ค่ะ
makeup
ค่ะ
ค่ะซึ่งคนใส่แมสไม่ทาลิปสติกไม่ทาแป้งเราก็เปลี่ยน change การทำงานทันทีค่ะโดยประชุมทีมงานกันชัดเจนช่วงนั้นจะผลิตแอลกอฮอล์เป็นหลักเลยค่ะ
อืม อืม
ผลิต24ชั่วโมง
ค่ะเราใช้เวลานานแค่ไหนในการที่คิดแล้วจนกระทั่งไปวางตลาดได้
ค่ะจริงๆแล้วถือว่าเป็นความโชคดีอะค่ะเนื่องจาก Comet Intertrade Group เนี่ยค่ะ เราเองเป็นผู้นำทางด้าน packaging ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วช่วงนั้นปุ๊บเราก็มาดูสั่งทุกแผนกให้เช็คว่าเรามีสต็อกตัวไหนที่สามารถ
ค่ะ
มาผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ได้ค่ะ
อืม
บังเอิญเรามีสต็อกสินค้าบางตัวมี packaging บางตัว
อ่า
ทำให้เราสามารถผลิตของเป็นแอลกอฮอล์มูสแอลกอฮอล์สเปรย์ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่ว่าพอเราเห็นวิกฤตใช่ไหมคะเราพลิกเป็นโอกาสทันทีเลยค่ะแล้วก็สั่งเครื่องจักรเข้ามาใหม่เราทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
wet tissue ที่เป็นแอลกอฮอล์
อ๋อค่ะ
ค่ะเพื่อให้คนใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม
ซึ่งเรามองว่าตลาดตรงนี้ คือเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควร
ค่ะ
ค่ะ
ในธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยค่ะในช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
มันตกลงไปเยอะไหมหมายถึงว่าในทั่วไปเลยนะเพราะว่าคุณจุ๋มทำให้
ภาพรวม ค่ะ
แบรนด์หลายๆแบรนด์ด้วยก็จะเห็นตลาดว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆธุรกิจที่ตกไปจะเป็นส่วนของเป็น color เป็น makeup ซะเยอะค่ะเพราะผู้หญิงไม่ทาลิปไม่ทา <laughs> ค่ะแป้งก็ไม่ค่อยทาอยู่บ้านแล้วยิ่ง
อยู่บ้าน ค่ะ
work from home นี่ยอดขายตกไปเลยค่ะ
ค่ะ
จะขายกลายเป็นขายแอลกอฮอล์แทน
อ๋อแล้วจากเทรนด์จากนี้ไปนะซึ่งเราจะต้องใส่แมสอะไรกันเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงไหนของหน้าตาที่คิดว่าเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่าเอ๊ะอยากจะทำเครื่องสำอางขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องทำส่วนไหนของหน้าตาก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วยอดขายที่ จากของเรานะคะคือเกี่ยวกับคิ้วเกี่ยวกับตาทั้งหมด
คือถูกปิด
ถูกปิดค่ะรวมถึง skincare ด้วยค่ะ
ทำไมสกินแคร์ถึงขายดี
ค่ะเพราะว่าช่วงโควิดจะมีคน work from home เยอะค่ะแล้วก็อยู่บ้านดูแลผิวก็จะเริ่มรู้ว่าตัวเองผิวต้องซ่อมแซมอะไรขนาดไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันคนที่ใส่แมสเขาไม่ได้ทาแป้งทาเขาก็ต้องการให้ผิวเขาดูสวยงามค่ะ
คือมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นจากเดิมโอ้โหเช้าก็ต้องวิ่งไปทำงานแล้วกลางคืนกลับมาก็หมดแรงตอนนี้แหมมีเวลาประทินผิวเพราะฉะนั้นมองไหมคะว่าเป็นเทรนด์หลังโควิดแล้วมีวัคซีนแล้วเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกประทินผิวกับยังเป็นส่วนบนอยู่
ยังเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาคุยกันในช่วงเบื้องต้นแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามนะคะเพราะว่าเราจะมาดูตัวโรงงานใหม่กันว่าโรงงานใหม่เนี่ยรับผลิตให้กับลูกค้าค่ะแล้วก็รวมถึงเรามาคุยกันว่าตัวกัญชงกัญชาเนี่ยจะมีส่วนยังไงเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครื่องสำอางค่ะ
ขอบคุณมากครับผู้ชมจะเห็นนะครับว่านี่คือการต่อยอดจากจุดแข็งเดิมของเขานะครับที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยธุรกิจหลักของเขาก็คือการเป็นโรงงานในการผลิตให้กับแบรนด์อื่นแต่ตอนนี้มองเห็นช่องทางแล้วและมองเห็นศักยภาพในการเติบโตสูงมากๆเลยนะครับก็เลยต่อยอดไปสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเอาใจช่วยนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงแนวทางในการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเครื่องสำอางนะครับแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากกัญชาตอนนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆส่วนจะใช้ส่วนไหนอย่างไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับ
สนับสนุนโดย Wisdom TNB Media Global Vibrate Happiness Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของพารู้พารวยครับผู้ชมจะเห็นนะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้นกระแสกัญชงกัญชามาแรงมากๆบรรดาผู้ประกอบการหลายอุตสาหกรรมก็ปรับตัวกันครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกับธุรกิจเครื่องสำอางครับนำโดยทางด้านของบริษัท iColor Cosmetics ประเทศไทยตอนนี้เขาทำวิจัย R&D กันอย่างจริงจังมากครับเพื่อคาดหวังครับว่าอยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเขาติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะ เราก็คุยกับคุณจุ๋มเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์กับธุรกิจเครื่องสำอางนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันในเรื่องของตัวโรงงานใหม่ของคุณจุ๋มนะคะคุณจุ๋มเล่าให้ฟังหน่อยในตัวของ
ค่ะ
iColor Cosmetic เนี่ย
ค่ะ คือโรงงานนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยในนี้ทั้งหมด 10,000 ตารางเมตร
อือหือ
แล้วก็พื้นที่ในการผลิต 6,500 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
โรงงานได้รับรองมาตรฐาน ISO 22716 ของเครื่องสำอาง GMP เครื่องสำอาง
ค่ะ
ได้ฮาลาลแล้วก็ที่โรงงานเราก็ได้ Certificate 13485
อืม
เครื่องมือแพทย์ค่ะ
อืม
ตอนนี้โรงงานพร้อมที่จะผลิตสินค้าในกลุ่มของ skincare ในกลุ่มของ makeup ค่ะ
อืม
makeup ก็เช่น foundation
อืม
ลิปสติกแป้ง skincare ก็เซรั่ม
อืม
ค่ะ moisture toner
อืม ในตัวของโรงงานเนี่ยทราบว่าเราก็มีติดตั้งเครื่องจักรที่ค่อนข้างทันสมัยเราเลือกเครื่องจักรอะไรยังไงอะคะที่เอาเข้ามา
คือเครื่องจักรส่วนมากที่เราเลือกจะเป็นเครื่องจักรที่เป็น auto หมดเลยค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าสินค้ามันจะควบคุมได้ง่ายขึ้น
อืม
ค่ะในการผลิตแล้วก็ set time แล้วก็ control เรื่องคุณภาพ control เรื่องจำนวนในการผลิตในแต่ละ
อืม
batch
อืม
ซึ่งของเครื่องสำอางจะมีเรื่องมาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะค่ะพี่
ค่ะ คือข้อได้เปรียบของในกลุ่มของโคเมดเนี่ยก็คือว่าเรามี
ค่ะ
packaging ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็โอ้โหเยอะแยะละลานตาไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นที่นี่มีครบหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ
เป็น one stop service ค่ะ
เป็น one stop service เลยนะคะทีนี้ถามคุณจุ๋มว่าตอนนี้เทรนด์ทุกคนจะพูดเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของกัญชงกัญชา
ใช่ค่ะพี่ค่ะ
ถูกไหมคะส่วนใหญ่เราก็มองกันไปในเรื่องของการรักษาในแง่ของธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยกัญชงกัญชาพวกนี้สามารถที่จะเอามาใช้ทำเกี่ยวกับ cosmetic มันมีประโยชน์มีอะไรยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เท่าที่ทราบนะคะคือเราสามารถใช้
ค่ะ
hemp seed oil ค่ะซึ่งเป็นเมล็ดน้ำมันจากเมล็ดกัญชง
ค่ะ
มาผสมในเครื่องสำอางได้หรือว่า
ค่ะ
CBD
ค่ะ
ค่ะทุกโรงงานที่ทำเครื่องสำอางนะคะจะตื่นตัวมากในการที่จะนำสารพวกนี้มา
<laughs> คืออย่าเรียกว่าโรงงานเครื่องสำอางเลยทั่วประเทศทั่วโลกตอนนี้ตื่นตัวในการที่จะเอาไปใช้อะไรสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งร้านอาหารตอนนี้ก็เอาแบบมาปรุงอาหารกัน
พัฒนา ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านอาหารปลดล็อกไปแล้วค่ะ
ค่ะ
เราก็รอความหวังว่าปลดล็อกเครื่องสำอางอีกรอบค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะตอนนี้เราก็วิจัยพัฒนาในส่วนของที่เป็นสกินแคร์
ค่ะ อืม
ค่ะ ซึ่งในตัวคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขาอะค่ะคือ มีฤทธิ์ antioxidant ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ลดสิวรอยแดงอะไรคือถ้าเป็น acne นี่จะเห็นผลได้ชัดมากค่ะ
คืออะไรที่มันเหมือนกับเป็นอักเสบ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในแง่ของสิวพวกนี้ก็จะ
ค่ะ
ช่วยได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เห็นคุณจุ๋มพูดถึงกัญชง
ค่ะ
ถ้าในแง่ของกัญชาเนี่ยหนักไปทางด้านรักษามากกว่าเครื่องสำอางอะ
รักษาค่ะ คือในเครื่องสำอางเราห้ามมี THC เกิน 0.2% ค่ะเป็นข้อกฎหมายเลยค่ะเพราะนั้นTHC
อืม อืม
เป็นสารที่มีฤทธิ์มอมเมาค่ะ
อืม
เราก็จะไม่ได้ใช้เราจะใช้เฉพาะสารที่เป็น CBD ที่อยู่ในกัญชงค่ะต้นกัญชงจะมี
อืม
CBD มากกว่า
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยกัญชงจะเหมาะมากกว่า
เหมาะค่ะค่ะ
ค่ะถ้าเผื่อสนใจที่จะคิดทำเครื่องสำอางแต่มันก็มี do and don't จะค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าเขาอยากจะมาปรึกษากับทางคุณจุ๋มเนี่ยจะสามารถที่จะให้คำปรึกษากับเขาได้ไหม
ยินดีค่ะพี่เพราะว่าที่บริษัทเรามีตั้งแต่
ค่ะ
Product Concept แล้วก็มี RD แล้วเรามี Bulk Library ที่ให้ลูกค้าเลือกเรามี Packaging พร้อม
อืม
ทั้งที่เนื่องด้วยบริษัทเราค่อนข้างแข็งแรงทางด้าน Packaging Development ค่ะเราสามารถแนะนำได้ว่าตัวยาตัว bulk ตัวนี้เหมาะกับ Packaging ตัวไหนแล้วตัวไหนที่มันจะออกมาแล้วเตะตาผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขายในช่องทางไหน
ขณะเดียวกันเราก็มีสถิติด้วยใช่ไหมคะ
เรามีแนะนำให้ลูกค้าที่เข้ามาค่ะว่า สิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วทางตลาดตอนนี้ยอมรับกันขนาดไหนค่ะแล้วก็เทรนด์ตลาดในอนาคตเป็นยังไง
อืม
ค่ะหรือแม้แต่สื่อทางด้าน digital marketing ค่ะ
อื มอืมค่ะถ้าจะทำธุรกิจนะคะเครื่องสำอางเนี่ยอาจจะเริ่มจากตัวสองตัวก่อนเนี่ยทุนสักอย่างน้อยที่สุดสักเท่าไหร่ถึงจะพอ
จริงๆแล้วน่าจะอยู่หลักประมาณ 2-3 แสนในจำนวนสินค้าที่
อืม
10,000 ชิ้น
อืม
ค่ะนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจำนวนน้อยเราอาจจะทำเป็น trial batch ค่ะเป็น
อืม
batch ทำจำนวนน้อยเล็กแต่ว่าต้นทุนเราก็จะสูงขึ้น
ท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะคะว่าทุกอย่างนี่มันไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่กับธุรกิจเนี่ยเราก็สังเกตแล้วก็สามารถที่จะต้องปรับได้ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็น resilient นะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้ว่าโลกเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่วันนี้รายการก็แนะนำช่องทางรวยด้วยนะคะ ว่าเผื่อท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะทำธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยค่ะ เราก็มีทางด้านของทั้ง Packaging แล้วก็ OEM คือรับผลิตนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำที่ดีๆ ให้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ในกลุ่มของโคเมดตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ตรงนี้นะคะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ คุณจุ๋มขอบคุณมากแล้วก็ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกับบริษัทใหม่ค่ะ iColor Cosmetic นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตสูงมากๆ เช่นเดียวกับการต่อยอดการทำวิจัยและการพัฒนา R&D ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชา ถ้าว่าทำแล้วประสบความสำเร็จจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมนี้เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพบกับ Tellscore ซึ่งก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังมาแรงมากๆ มีโอกาสที่จะช่วยทำให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะครับกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่วยในการโปรโมทสินค้าและบริการผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นการหารายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับผู้ชมครับพฤติกรรมของคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปหันไปใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากๆในแต่ละวันล่าสุดทางด้านของ Tellscore เขาจับจุดตรงนี้ได้ครับเปิดเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนธรรมดาธรรมดานั้นกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปโพสต์ช่องทางต่างๆนะครับโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วก็เป็นการหารายได้เสริมได้อีกทางหนึ่งด้วยวิธีการนั้นจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ติดตามได้กับคุณรัฐภูมิ นิสลีครับ
แค่โพสต์ลงโซเชียลครั้งเดียวได้ 5,000 บาท คือเรื่องธรรมดามากนะครับที่ใครก็ทำได้ คุณผู้ชมทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน แค่มีบัญชีโซเชียลมีเดีย ซึ่งปัจจุบันนั้นก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่าหนึ่งในเครื่องมือนั้นมีวิธีที่ไม่ยากเลย หากใช้ผ่าน Tellscore Tellscore เป็น Marketplace หรือแพลตฟอร์มคนกลางนะครับที่เขารวมแบรนด์หรือนักการตลาดให้มาพบและก็เลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์โดยจะเน้นกลุ่ม Micro Influencer นะครับที่ไม่ได้มีผู้ติดตามมากๆ อาจจะมีเพื่อนในบัญชีโซเชียลมีเดียแค่หลักพันคน ก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ได้แล้ว ผ่านแพลตฟอร์มของ Tellscore เองที่เปิดให้ทุกคนเข้าไปสมัครฟรีนะครับ ระบบจะใช้ AI คัดเลือกจากความสนใจ ความถนัด พฤติกรรม ช่วงวัย และเพศเป็นต้น ให้เข้ากับกลุ่มที่ marketer หรือนักการตลาดเป็นผู้จ้าง ให้เราไปโพสต์รีวิว ถ่ายรูป หรือทำคลิปเป็นต้นครับ หลายคนมีรายได้เฉลี่ยต่อโพสต์ 5,000 บาท เป็นค่าเฉลี่ยต่อการรับงาน 1 ครั้ง และเฉลี่ย 5,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มาแล้วเกิน 1 ปี ไปจนถึงรายได้หลักแสนบาทนะครับสำหรับ top 10 ยิ่งคุณผู้ชมมีความ match กับสินค้าเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งมีโอกาสมากเท่านั้น เรียกว่าทุกวันนี้คนธรรมดาคนทั่วไป มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคนดังหรือดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์ ความน่าเชื่อถือในฐานะที่เป็นคนธรรมดา แต่มีอิทธิพลในแง่การตัดสินใจใช้สินค้า เหมือนกับเพื่อนบอกเพื่อนมากกว่าการทำตลาดแบบ mass ในอดีตครับ
ขอบคุณโซเชียลมีเดียด้วยมั้งคะว่า คือเป็นเพราะว่าโซเชียลมีเดียนี่แหละทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงนะคะ ตัวตนของบล็อกเกอร์ในฐานะที่เป็นแบบ กระบอกเสียงให้กับแบรนด์นะคะได้มากขึ้นคือจับเนื้อต้องตัวในแง่ของแบบเข้าไปดูได้ว่าชีวิตประจำวันของคนที่พูดสินค้าเนี่ยน่าจะน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นคอน sumer ก็เลยจะมีความรู้สึกว่า เข้าถึงได้ตรวจสอบได้เลยเชื่อถือมากกว่านะคะในขณะที่ดาราเองเนี่ยจริงๆแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะจะเห็นว่าดาราหลายคนน่ะถ้าลงมาเล่นในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะมีความน่าเชื่อถือมี trust แบบเดียวกันเลย ค่ะอันนี้ก็มองว่า ตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เป็นแบบเสน่ห์ของ trust ค่ะ
น่าสนใจที่แต่เดิม Tellscore เขาใช้ระบบนะครับว่าใครที่มีเพื่อนคนติดตามเยอะ เป็นปัจจัยหลักทำให้คำนวณรายได้จะได้เยอะกว่า แต่ปัจจุบันไม่เสมอไปแล้วนะครับ เขาใช้เกณฑ์ engagement มาเป็นตัววัดเป็นสิ่งแรก ดูว่าคนเห็นแล้วคลิก หรือมี react อย่างไรจากโพสต์ ก็เป็นข้อดีนะครับที่ยุติธรรมต่อทุกฝ่ายมากขึ้น
คือคน engagement เยอะรายได้เยอะมาก่อนนะคะคนตามเนี่ยเป็นรอง ค่ะนี่คือมันจะมาพลิกเกมเลยเพราะว่าเราเป็นแบบ ผู้ที่ถือว่า นำเสนอคุณภาพจริงๆนะคะเพราะว่าเรามี Data ถ้าเกิดว่า จับแค่ผู้ติดตามเนี่ยตอนนี้เราจะสู้เขาไม่ได้ละ นะคะเราต้องมองว่าผู้ติดตามไซส์เดียวกันสมมติว่าน้อง micro influencer คนหนึ่งแบบผู้ติดตามหมื่น คนนี้กับคนนี้ใช่ไหมคะคนที่มี engagement 10% ถือว่าสูงเนี่ย เขาจะได้รายได้มากกว่าอีกคนหนึ่งเกือบ 40% นะคะเพราะเราจะให้น้ำหนักหรือให้รางวัลกับ engagement มากกว่าผู้ติดตามผู้ติดตามเดี๋ยวนี้สร้างกันได้ค่ะข้ามคืนแต่ engagement สร้างยากต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า6เดือน
การใช้ความสร้างสรรค์ได้คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะครับ และอินฟลูเอนเซอร์ที่มักจะได้รับงานก็ควรมีพื้นฐานที่น่าเชื่อถือ มีตัวตนจริง ไม่มีประวัติรุนแรงในโลกออนไลน์ หรือโพสต์ในแง่ร้ายในแง่ลบ
ถ้าเราเป็น consumer คนหนึ่ง เป็นผู้บริโภคที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตทั่วไป เราจะเชื่อใครหรือไม่เชื่อใครเนี่ยจริงๆเราดูว่า Facebook เขา Instagram เขาเนี่ย มีพฤติกรรมเป็นยังไงที่ผ่านมา เราจะไม่ได้ดูแค่ชิ้นงานชิ้นนั้นอย่างเดียวละนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าแบนเนอร์เมื่อสมัยก่อน แต่ก่อนเนี่ยจะนิยม สมัยโอ้โหโซเชียลมีเดียยังไม่ take shape มากเนี่ยจะมีเป็นชื่อแปลกๆ จริงๆ เดี๋ยวนี้ปล่อยชื่อจริงนามสกุลจริงกันออกมาเลย ค่ะยิ่งกล้าแสดงตัวตนออกมาเนี่ยยิ่งสร้างโปรไฟล์ง่าย ยิ่งมีความน่าเชื่อถือมากค่ะ
ถึงตรงนี้เชื่อนะครับว่าหลายคนสนใจอยากลองหรือบางคนอาจจะสมัครแล้ว แต่ยังไม่มีงานป้อนมาให้คำแนะนำตรงนี้ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับว่าจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบไหน แต่โอกาสที่จะได้รับงานแน่ๆ CEO ของ Tellscore มองถึงความสม่ำเสมอ ความถี่ การรับงานส่งงานตรงเวลา เรียกว่าหากมีเรตติ้งที่ดี มีโอกาสแล้วก็มักจะมีสิทธิ์มากกว่า หรือถนัดด้านนั้นๆ เป็นกลุ่ม niche มากขึ้น เช่นอาหารก็อาจจะเจาะเป็นกลุ่มมังสวิรัติไปเลย ฉะนั้นหาจุดต่างจากคนอื่นที่ทำให้ได้ครับ
เรื่องของความที่เป็น unique นะคะคือถ้าเราเป็นสายอาหารสมมติแล้วกันนะคะ การที่จะไปร้านธรรมดา หรือว่าการที่จะแบบ cafe hopping ธรรมดาเนี่ยมันจะเริ่ม สู้เขาไม่ได้ ตอนนี้คือความแตกต่างที่เป็น unique เป็น niche คือต้องมีความเชี่ยวชาญว่าถ้าเป็นอาหารจะเป็นวีแกนไหมเป็นอะไรที่เป็นลักษณะของอาหารผู้สูงวัยไหม นะคะก็จะเริ่มมีความเก๋ขึ้นมา หรือเป็น ASMR ไปเลยเป็นแบบคนรุ่นใหม่ไปเลยทานอาหารโชว์ไปเลย อันนี้ก็จะมี entertainment value เข้ามาแบบนี้ก็ดี แล้วก็ถ้าอยากจะได้งานเกี่ยวกับอาหาร สมมติไส้กรอกวันนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารสัปดาห์หนึ่งสัก 3 ชิ้น เพื่อให้
โพสต์เฉยๆเลยโพสต์ส่วนตัวเอง
ใช่เพื่อให้ระบบเชื่อก่อนว่า นี่คือสายอาหารจริงๆนะคะแต่ถ้าเราโพสต์ทุกสายเลยสายกาแฟสายอาหาร สายการตลาดสายอะไร ระบบเราก็จะมองเป็นคนทั่วๆไป เพราะนี่คือพฤติกรรมคนทั่วๆไปไม่ใช่พฤติกรรมอินฟลูเอนเซอร์ อันเนี้ยงานกลับจะไม่ค่อยเข้า
ส่วนใครที่ลองสมัครแล้วยังไม่มีงานเลยนะครับ ก็มีทิปให้อัปเดต keyword ความสนใจเราช่วยเพิ่มโอกาสได้มากขึ้นครับ ณัฐวุฒิใจอุ่นถ่ายภาพ รัตภูมินินสิริ รายงาน
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับ หลายท่านอาจจะมองว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมอาจจะชะลอตัวลงมานะครับหลังจากที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 แต่ถามว่าในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสไหม มีแน่นอนครับ เราต้องใช้แพลตฟอร์ม Tellscore ให้เป็นประโยชน์ ให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรานั้น มีโอกาสที่จะเป็นไมโครอินฟลูเอนเซอร์นะครับ สามารถโปรโมทสินค้าและบริการผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้นะครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีตอนต่อนะครับ ที่จะเป็นโอกาสสำหรับบรรดาผู้ประกอบการ SME ด้วยยังไงรอติดตามชมกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับพารู้พารวยประจำวันเสาร์นี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN ช่อง 16 วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ